สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกค้าครับผม มื้อนี้ เหลาร้อยห้าสิบเส้นครับนี่ ลูกค้าสั่งร้อยห้าสิบเส้นครับกำลังเหลาครับนี่ นี่ครับ ร้อยห้าสิบเส้นนะครับเด้อ ลูกค้าท่านใดสนใจ ทักเข้ามาเลยได้ครับเด้อ
เจ้าก็ไปพาอยู่ปลาดู
นี่ครับ
ปลาร้อยแปดสิบนำ
ครับ กำลังรอกำลังเหลาร้อยห้าสิบครับลูกค้าสั่งร้อยห้าสิบเส้นครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง คันใหญ่ครับนี่ร้อยแปดสิบเส้นครับ ลูกค้า สั่งร้อยแปดสิบเส้นครับนี่ ครับ ลูกค้าสั่ง ตาม ลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งร้อยแปดสิบเส้นครับความยาวยาวร้อยแปดสิบเส้น ไอ้ตัวนี้ ร้อยห้าสิบเส้นครับ ชโดครับนี่ คันชโด ร้อยห้าสิบเส้นนะครับเด้อ นี่ คุณครับลูกค้าทักสั่งเข้ามาได้เลยครับเด้อร้อยยี่ร้อยเส้นครับนี่ ครับ ของมีอยู่ครับ ของรออยู่ ลูกค้า สั่งมาร้อยเส้นร้อยยี่สิบ สั่งมื้อนี้ส่งมื้ออื่นครับ นี่ครับ ครับ นี่นะครับเด้อ นี่ร้อยยี่สิบเส้นครับตัวนี้ร้อยเส้นครับ คันตรงคันโกงครับ นี่ครับ